คุณจตุรนต์ฉายแสงโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook โดยระบุว่าการปลดล็อกรัฐธรรมนูญ 2560 เพื่อไปสู่การมีสภาร่างรัฐธรรมนูญและมีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ในบรรทัดสุดท้ายภายใต้การบริหารประเทศของรัฐบาลพรรคเพื่อไทยอาจเกิดขึ้นยากยิ่งกว่ายากนับจากนี้เป็นต้นไปเมื่อสมาชิกวุฒิสภาเปิดปฏิบัติการพลิกเกมกฎหมายประชามติแบบสายฟ้าแลบกำหนดให้ใช้เสียงข้างมาก2ชั้นโอกาสที่จะทำประชามติรัฐธรรมนูญทั้งฉบับจึงยากเกือบกลายเป็นเดดล็อก
ผู้มา ใช้สิทธิ์ ต้องเกินกว่ากึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์ และเมื่อมาลงคะแนนก็ต้องใช้เสียงข้างมากอีกขั้นหนึ่ง เพื่อให้เสียงข้างมาก ผ่านประชามตินั้นไปได้ ท่านประธานครับการกำหนดแบบนี้เป็นการกำหนดที่เป็นปัญหา สภาผู้แทนราษฎรเราลงมติกันไปกล่าวได้ว่าเป็นเอกฉันท์ ท่านที่เคยมีความเห็นแตกต่าง ก็ถอนความเห็นออกไปทั้งในชั้นกรรมาธิการและในที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร เรียกได้ว่ามีความเห็นไปในทางเดียวกันอย่างเป็นเอกฉันท์ ว่า จะต้องแก้ให้เป็นเสียงข้างมากเพียงชั้นเดียว ขณะนี้วุฒิสภาแก้กลับมา จุดสำคัญที่สุดคือแก้กลับมาเป็น Double Majority ก็คือแก้ในประเด็นที่สำคัญที่สุด ที่ทำให้เกิดการแก้พรบประชามติโดยสภาผู้แทนราษฎร สภาผู้แทนราษฎรเห็นว่าต้องแก้เนื่องจากเป็น Double Majority และแก้กลับไปเป็นเสียงข้างมากชั้นเดียว วุฒิสภาไปแก้กลับมาเป็น เสียงข้างมาก2ชั้นหรือ Double Majority ก็หมายความว่าเท่ากับยกเลิกการแก้ของสภาผู้แทนราษฎรไปเลยถ้าหากว่าเราทำเห็นชอบไปตาม ร่างของวุฒิสภา ท่านประธานครับวันนี้มีการให้เหตุผลกันไปในที่ประชุม แล้วก็ในชั้นของสว เราจะพบว่าที่เขาแก้กลับไปเป็น Double Majority เนี่ย ในชั้นกรรมาธิการจะไม่ค่อยพบเหตุผลที่ชัดเจนอะไร เนื่องจากกรรมาธิการก็ไปทางเดียวกัน คือต้องการแก้เรื่อง Double Majority คือไปในทางเดียวกันกับสภาผู้แทนราษฎร แต่ว่าในช่วงสุดท้ายโค้งสุดท้ายเกิดการไปเปลี่ยน จับใจความได้บ้างว่าตอนที่พลิกไปนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่า เมื่อเป็น การทำประชามติรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นเรื่องสำคัญ เพราะฉะนั้นก็ต้องให้ได้เสียงมากๆเหมือนอย่างการลงประชามติที่ผ่านมาได้เสียงเกินมีคนมาใช้สิทธิ์เกินครึ่งหนึ่งและได้เสียงเป็นจำนวนมากเป็น10กว่าล้านเสียง ถ้าหากว่าลงประชามติกันคราวต่อไปที่จะทำนี้ มีเสียงมาน้อยๆและจะสง่างามได้อย่างไร วันนี้ในที่ประชุมนี้ก็มีบางความเห็นที่ให้ความเห็นไปในทำนองนั้น ผมก็อยากจะ เรียนทบทวนเป็นการทบทวนที่เราได้เคยอภิปรายกันไปรวมทั้งที่ท่านสมาชิกส่วนใหญ่วันนี้ก็ยังได้ยืนยันหลักเกณฑ์อย่างเดิมเหตุผลอย่างเดิมที่ไม่ควรเป็น Double Majority ท่านประธานครับ การกำหนดว่าผู้มาใช้สิทธิ์จะต้องเกินกว่ากึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์ เป็นการกำหนดเพื่อให้ มีผลเท่ากับว่า คนไม่มาออกเสียง กับคนไม่เห็นด้วย กลายเป็นฝ่ายเดียวกัน ก็คือคนไม่ออกมาออกเสียงซึ่งธรรมดาแล้วเนี่ย จะต้องถือว่าเขาไม่ให้ความสนใจใยดีอะไรทั้งนั้นจะบอกว่าเขาเห็นด้วยก็ไม่ใช่จะบอกว่าเขาไม่เห็นด้วยก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นจึงไม่ควรนับ แต่พอเราบอกว่าผู้มาใช้สิทธิ์ต้องเกินกึ่งหนึ่ง มันก็จะเกิดเหตุการณ์ที่ ผู้ไม่เห็นด้วย ก็ใช้วิธีนอนอยู่กับบ้าน เมื่อนอนอยู่กับบ้านสมมุติว่าผู้ไม่มาออกเสียงมีสัก30กว่าเปอร์เซ็นต์ ผู้ไม่เห็นด้วยอีก 20% เท่านั้นก็กลายเป็น50กว่าเปอร์เซ็นต์ที่ไม่มาออกเสียง คนที่ เป็นเสียงข้างมากจริงๆกลายเป็น มาออกเสียงไม่ถึงครึ่งหนึ่ง กลายเป็นเสียงข้างน้อยไปเนื่องจากเราไปให้ผู้ที่ไม่มาออกเสียงมาเป็นฝ่ายเดียวกันกับผู้ที่ไม่เห็นด้วย อันนี้คือหลักเหตุผลในแง่ของการที่เขาไม่กำหนด เรื่อง เสียงข้างมากชั้นแรก ไม่กำหนดว่าผู้มาใช้สิทธิ์ต้องเกินกึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์ นี่เป็นเรื่องยากง่าย เป็นเรื่องเป็นเหตุผลหรือไม่ แต่ว่าท่านประธานที่เคารพครับ จริงๆแล้วที่เราพิจารณายกเลิก Double Majority บอกว่าให้ใช้เสียงข้างมากตอนมาออกเสียงลงประชามติกันเท่านั้นเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องยากง่าย มันเป็นเรื่องของหลักการที่สำคัญ หลักการที่สำคัญบางท่านบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่กำหนดเป็น1 ใน 4บางท่านบอกว่าท้องถิ่นเลือกตั้งกันยังกำหนดเป็น 10% ไอ้ 10% นี่คือเลือกฝ่ายเดียว คือมีคนมาสมัครคนเดียวไม่มีคู่แข่งเขาเลยบอกว่ากำหนดเงื่อนไขไว้บ้าง แต่การ ทำประชามติรัฐธรรมนูญนี้เป็นเรื่องสองฝ่ายฝ่ายเห็นด้วยกับฝ่ายไม่เห็นด้วย ถ้ากำหนดเป็น1 ใน 4จะเป็นยังไง1 ใน 4ฟังดูแล้วก็จะไม่มีเหตุผลอีกว่าทำไมไม่กำหนดให้มากกว่านั้น ปัญหาจึงเป็นว่า บางท่านอาจจะบอกว่างั้น2 ใน 3บางท่านอาจจะบอกว่า3 ใน 5เสนอตัวเลขได้ต่างๆกันทั้งนั้นแหละครับ แต่สำคัญคือว่าการทำประชามติรัฐธรรมนูญร่างรัฐธรรมนูญ ได้ทำกันมา2 ครั้ง ไม่เคยมีนอกนั้นไม่ได้ทำประชามติกันมาก่อน การทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญ2 ครั้งในรัฐธรรมนูญ50รัฐธรรมนูญ60ทำเหมือนกัน มีกติกากำหนดอย่างชัดเจนในสำหรับรัฐธรรมนูญปี60คือกฎหมายในปี59กำหนดไว้ว่าให้ใช้เสียงข้างมาก เป็นอันผ่านประชามติ เขากำหนดไว้อย่างนั้น ขณะนี้ที่เราจะทำประชามติกัน ในรัฐธรรมนูญไม่ได้กำหนดว่าการทำประชามติ จะต้องใช้เสียงข้างมากข้างน้อยอย่างไร จะต้อง2 ชั้นหรือชั้นเดียว ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่า จะต้องไปทำประชามติถ้าร่างฉบับใหม่ ศาลรัฐธรรมนูญก็ไม่ได้กำหนดว่าจะทำประชามติโดยมีเสียงข้างมากกี่ชั้น เมื่อไม่ได้กำหนดอย่างนี้ สิ่งที่ควรจะเป็นคืออะไร สิ่งที่ควรจะเป็นก็คือต้องย้อนไปดูว่ารัฐธรรมนูญที่เป็นตัวแม่ คือร่างรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันนี้ ตอนทำประชามติ ใช้หลักเกณฑ์อย่างไร เราก็ไม่ควรใช้หลักเกณฑ์ที่ต่างจากหลักเกณฑ์ที่ใช้กันในการทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญฉบับแม่ ไม่ควรจะทำให้ไม่ว่าจะง่ายขึ้นหรือยากขึ้น ไม่ควรทั้งสิ้น ดังนั้นสิ่งที่ควรจะเป็นก็คือย้อนกลับไปเป็น หลักเกณฑ์เดียวกันกับการทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 นี้ ก็คือใช้เสียงข้างมากเพียงชั้นเดียวไม่ต้องกำหนดว่าผู้มาใช้สิทธิ์จะต้องเป็น กี่เปอร์เซ็นต์ ท่านประธานครับกำหนดอย่างนี้แหละครับคนถึงจะมาออกคะแนนลงคะแนนประชามติกันมากๆถ้าไปกำหนด กติกาหลักเกณฑ์เมื่อไหร่ว่าจะต้องมีผู้มาใช้สิทธิ์เมื่อไหร่ ผู้ที่ไม่เห็นด้วยจะนอนอยู่กับบ้าน เพื่อได้คะแนนร่วมกับผู้ที่ไม่ออกเสียงอันนั้นแหละจะเป็นปัญหาทำให้การทำประชามติมีคนมาออกเสียงน้อยมาก ท่านประธานครับเมื่อเป็นอย่างนี้ สภาผู้แทนราษฎรจำเป็นต้องยืนยัน มติของตนเองที่สภาผู้แทนเคยลงมติไปอย่างเป็นเอกฉันท์ ว่า ไม่ให้ใช้หลักการเรื่อง Double Majority แต่ใช้เสียงข้างมากเพียงชั้นเดียว ไม่ต้องกลัวเสียเวลาครับถ้าหากว่าเห็นชอบตามวุฒิสภาไปอาจจะเร็วแต่นั่นคือการปิดประตูตอกฝาโลงการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ถ้าต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญต้องใช้กติกาเกี่ยวกับการทำประชามติอย่างเดียวกันกับการ ทำประชามติร่างรัฐธรรมนูญที่ผ่านมาในอดีตซึ่งเป็นเรื่องอธิบายเป็นเหตุเป็นผลได้ดีที่สุด และก็จะเป็นประโยชน์ที่สุดให้ประชาชนมาตัดสินกันว่าจะให้ มีการร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่ เมื่อร่างมาแล้ว ก็ให้ประชาชนตัดสินด้วยการทำประชามติในหลักเกณฑ์ที่มัน มีเหตุมีผลนี่แหละตามที่เคยทำกันมา เพื่อที่จะให้ประชาชนผ่านร่างรัฐธรรมนูญที่ร่างขึ้นใหม่นั้น แต่ถ้าไม่เป็นอย่างนั้น กฎหมายประชามติถูกแปรเปลี่ยนไปอย่างที่ วุฒิสภาทำมา จะกลายเป็นว่า เราไม่อาจแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ ซึ่งเป็นเรื่องที่จะเป็นปัญหาใหญ่หลวงมากสำหรับประเทศไทยขอบคุณครับ